พี่แพรมาไหมพี่ไหนๆก็นั่งอยู่แล้ว เดี๋ยวได้พี่แพรมาเล่นเดี๋ยวผมจะพิจารณาเรื่องของการเล่นอุมามุสเมะพี่ก็แล้วกัน
facebook.com/share/r/1b1x3qbjb/ เท่ากับ d5v
เฮ้ยงั้นพี่แพรรีบมาเลยพี่
มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรอีกวะเนี่ย
ได้โปรดพี่ผมขอร้องละพี่
ไอเยสภามาแม่งอยู่ตรงนี้ไป 3 คนแล้วอุ้ยมาอย่างไวเลย
มานะมานะมานะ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 ใจเย็นนะอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยพี่บ่วงเล่นมาเนี่ยพี่
มาแล้ว
พี่หวงเล่นพี่หวงเล่น
มาแล้วครับ
อูมะมุสเมะเหรอ
พี่เพิ่งจะลง
ใช่พี่
stream ไปจริงๆแล้วพี่เหนื่อยมากแล้ว
ไม่เล่น
ทำไมอ่ะ
วันเนี้ยแต่ถ้าไนท์พูดคำนั้นมาพี่ก็พร้อม
ขอร้องเลย ขอร้องเลย
เยี่ยสภาแห่งม้า
ไออูมาเปียวเนี่ยอูมาเปียวเนี่ยขอร้องนะ
โอ้โหพี่มันน่ารักจะตาย
เฮ้ยมัน
คือ คิดดูนะ ช่องพี่อ่ะ
ฮะ
เปิดโดละ20 บาทใช่ปะ แล้วเมื่อวานหลอดโดแม่งอยู่ประมาณแบบ10,000มั้ง วันเนี้ย20,000โดละ20 บาทโดคลิปม้ามาจาก10,000เป็น20,000อ่ะ ว่าไง
โอ้
ไอ้ชี้
โหอาการคนติดมานี่มันยิ่งกว่าซอมบี้อีกอะ
ไม่
แม่งแบบ
คือแม่งแบบแพร่เชื้อจัดอะ
อูมาเปียวอูมาเปียวอูมาเปียวกูแบบกูหลอนเลย
มันดีจริงพี่โดยเฉพาะ
เกมมันมีแต่รอยยิ้มไงเกมแบบ
รอของ รอของม้าในชีวิตจริงอ่ะ
ผมเชื่อพี่ผมเชื่อว่าเกมมันมีแต่รอยยิ้ม
สุดยอด
แม่งแบบโห ยิ้มก็แย่ละ
มันเยิ้มเลยมันไม่ยิ้มอย่างเดียวผม
เอ้าเอ้า
ไม่
แล้วมัน
ว่า
แต่ถ้าสมมุติว่ามัน
มี
ง่วงทำไมพูดงั้น
โดนจู่โจมมันได้ผลตรงกันข้ามเว้ยผมบอกเลยผมเห็นด้วยกับพี่บ่วง
เดี๋ยวนะเกม
คือยิ่งคนพูดเยอะความสนใจผมยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆ
ไหน
เอ้ยอันนี้ผมก็เชื่อนะผมเป็นอย่างนั้นกับพวก หนังหรือแบบพวกดูอ่ะอืม
มันน่ารำคาญเว้ย
แล้วมันมีคลิปหนึ่งที่มันแบบว่าแม่งร้องแบบอูมะอูมะอูมะแล้วสักพักแม่งเป็นแบบทักษิณทักษิณ หน้ามันเป็นทักษิณแบบ
ทักษิณทักษิณทักษิณ
เชี่ยอย่างหลอนเลย แบบทักษิณแม่งไปวิ่งอยู่ในแบบว่าอูมามุสเมะ
โอ้โหเนี่ย
เนี่ยแต่คนผม
โอ้
มันร้องเพลงมันร้อง
ต้องมาดิ
ไม่แต่ว่า
ว่าบักชินบักชินพี่
พี่ว่าคนดูช่องพี่บ่วงอ่ะมันขายไม่เป็นเว้ยคือมันแบบ
ใช่ใช่ใช่
ส่งแต่คลิปปั่นๆเว้ยคือ
ใช่ใช่
ดีๆมันมีเยอะแยะแม่งไม่ส่งมันส่งแต่อะไรที่แบบเหี้ยๆไปให้เว้ย
เอาเลยพี่นั่นแหละพี่
เออนี่ฟังไว้นะครับ
นั่นแหละ
นี่ไง
ฟังไว้นะ
เอาอีกพี่เอาอีก
พี่แพรถึงอยู่ตรงนี้แล้วกำลังจะขายนะเดี๋ยวนี้
เหี้ย
โอ้โห
อย่างรั่ว
คือเอาจริงๆพี่บ่วงแบบ เพราะว่าพี่บ่วงดึงดูดช่อง chat แบบนั้นเว้ยเอาจริงนะ
โห
ทำไมแกจะพี่อะไรบอกว่าเป็นความผิดของพี่เสื้อขาวเหรอพี่
ใช่
เอา
ไม่แล้วก็คือแม่งแปลกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ
ผมเห็นด้วย 100%อันนี้
คือใน chat อะแม่งมีแต่คนบอกว่ารำคาญพี่รำคาญโดว่ะแต่ว่าคนดูแม่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะ จาก 1,500แม่งแบบเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนแบบพี่รำคาญขอร้องอะพี่จะเปิดคลิปดูเลยคนดูแม่งเพิ่มไป 3,000 ชิกูงงที่หาย
โอ้โห
เดี๋ยวเว้ย
แบบว่าไม่เข้าใจเลยวะ
ไม่มีอะไรที่น่าเข้าใจสักอย่างครับพี่จับไว้พอ
เขามาร่วมวงไงพี่
เออแบบว่ามัน
พูดคำว่าม้ามันก็แบบดึงดูดแล้วพี่ตะโกนแค่คำว่าม้าพี่ลองไปสยามพูดคำว่าม้าพี่จะแบบว่าเจอแบบว่าวิ่งเข้ามากรูเข้ามาหาพี่เลย
ตำรวจแม่งชาร์จอะเด็
ม้า
ตำรวจอะพี่ตำรวจอะมาจริง
แต่นี่ผมว่าพี่จริงพี่ลองเล่นในเกมม้าเนี่ยแต่ใน Roblox ก่อนก็ได้นะเป็นการ
โอ้โหไอ
ออเดิร์ฟ
คลิปม้าใน Roblox ก็เห็นแล้ว
What the fucking
เออมัน มีม้าใน Roblox ที่แม่งโอ้โหแข่งกันแบบ
อ่ะมีด้วยเหรอ
หรอ
วิ่งอย่างกับนารูโตะอะ ชี้
มา Roblox
หลอนจัด
เฮ้ย หลอน เดี๋ยวพี่ลองไปเล่นดูเดี๋ยวพี่ลองไปเล่นดูเผื่อดีแหละ
แล้วแม่งก็บอกว่า ผมแพ้เพราะผมลืมอัพ stamina ว่ะ <laughs> มาได้ Roblox
เฮ้ยเหมือนกันเลยเนี่ยเหมือนในบาสจริงเลย
เฮ้ยต้องอัพเดี๋ยวมันเหนื่อย
มาอันนี้เข้าเกมเลยวะ
<chuckles> พี่แพรพยายามขายพี่แพร